ขอมืออ่ามากำแบกัน สิบสี่ หลังจากวันนั้นคือชีวิตเปลี่ยนเลยคุณแม่คือเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือจากผู้หญิงที่ active ทำงานได้กลายเป็นนอนไม่ได้สติเรียกก็ไม่รู้เรื่องแล้วอะค่ะ ตอนนั้นก็แบบกังวลแบบกังวลมากๆเลยว่าหลังจากนี้ชีวิตจะเป็นยังไงแล้วจะหาทางออกยังไงทุกอย่างมันแบบสับสนไปหมด ปัญหาในตำแหน่งที่คุณแม่เป็นค่ะไม่สามารถผ่าตัดได้เนี่ยมันคือความเป็นความตายเลยแหละว่าคุณแม่ตอบสนองคุณแม่จะเข้าห้องน้ำเราต้องถ่ายไป <laughs> พร้อมนะมายันตัวพร้อมกัน หนึ่งสองสามขวบ เก่งมาก นี่ อ่า ไหนดูซิว่าหมดปากไหมดูในกระจกสิ โอ้โหตอนแรกเลยนะคะที่คุณแม่ป่วยติดเตียงเนี่ยเรียกว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายในชีวิตที่สุดเลยนะคะตั้งแต่รู้ว่าคุณแม่จะต้องไม่เหมือนเดิมจะต้องมีคนดูแลคือแรกๆเนี่ยทำไม่เป็นตั้งแต่ใส่แพมเพิร์สคุณแม่เลยนะคะไม่รู้เลยว่าขั้นตอนการ feed อาหารจะต้องทำยังไงบ้างอาหารที่ทำจะต้องเป็นยังไงบ้าง ทั้งหมดอะค่ะความรู้จริงๆของเตยในการดูแลคุณพ่อคุณแม่คือได้จากการที่ถามคุณหมอแล้วก็ทีมแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นทีมโภชนาการหรือว่าจะเป็นทีมของการดูแลนะคะอย่างเช่นกายภาพก็จะมีการสอนผู้ดูแลเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยสอนในเรื่องของการที่จะทำกายภาพให้เองที่บ้านการที่เราได้รับความรู้จากที่ศิริราชนะคะคือความรู้ที่เราใช้ได้จริงใช้ได้ตรงกับคนไข้
สอง ขึ้นวาง
แล้วที่สาม นั่นชื่ออะไร ชื่อ ตุ๋ย
ผู้หญิงที่ป่วยติดเตียงค่ะสามีมักจะมีอีกครอบครัวหนึ่งซึ่งบ้านเราก็เจอเหตุนั้นเหมือนกันคุณแม่น่าสงสารที่สุดเลยคือเขามีความเสียใจมากๆซึ่งความเสียใจครั้งนั้นนะคะ มันเกินกว่าความสามารถของเตยที่เตยจะพยายามให้แม่เข้าใจเตยก็เลยเลือกที่จะพาไปพบกับนักจิตบำบัดก่อน
ขอให้คุณลลิตา ชี้สามเหลี่ยม แตะสีดำ ชี้วงกลมสีแดง ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วงแรกเลยนะครับ ก็คือเป็นเรื่องอารมณ์ ความเศร้าลดน้อยลง น้ำตาลดน้อยลง จากเดิมมาแรกๆที่มาเจอกันเนี่ย โอ้โห กองทิชชู่นี่เยอะแยะเลยครับ เรียกได้ว่า หมดกล่องอะ <laughs> จนเมื่อระยะเวลาผ่านไปสักสามเดือนครับ กองทิชชู่เริ่มน้อยลง น้อยลง น้อยลง น้อยลงจนไม่เหลือ อันนี้ทางทางพวกเรานักจิตวิทยาเราก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้า
เก็บพลัง เก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นลืมทุกข์ไปทำให้
คือการทำงานของศิริราชอะค่ะ มันเริ่มจากตั้งแต่เริ่มป่วย เริ่มป่วยเสร็จปุ๊บ เป็นการฟื้นฟู พอฟื้นฟูเสร็จก็จะดูว่าถ้ากลับมาบ้านอะเราจะใช้ชีวิตจริงยังไง ความน่ารักของโรงพยาบาลที่ใส่ใจคือทันทีที่สโตรกอะค่ะ จะส่งทีมแพทย์มา แล้วก็ดูที่บ้านให้ แล้วก็สอนในการปรับบ้านด้วยว่าแบบอนาคตวางแผนว่าอยากให้เข้าห้องน้ำเองได้ ห้องน้ำน่าจะปรับยังไง เราก็ทำตามเท่าที่ทำได้ หรืออย่างเช่นทางลาดบนบ้านเนี่ยค่ะ ก็จะมาสอนว่าเออถ้าเป็นไปได้ในการไปโรงพยาบาลแต่ละครั้งเพื่อความปลอดภัยลองปรับบ้านดูสิ สูตรในการดูแลคือเอาแม่ไปด้วยเลย เหมือนตอนเราเด็กๆที่แม่พาเราไปไหนด้วย เราก็แค่เปลี่ยนเป็นเราพาแม่ไปไหนด้วย แค่ต่างกันแค่สโคปความตัวใหญ่ของแม่ที่ใหญ่กว่าเรา สิ่งที่เห็นเลยว่าการพาไปเที่ยวจากการเพิ่มระยะจากการพาไปดูหนัง การพาไปช้อปปิ้ง เริ่มพาไปไกลขึ้นเรื่อยๆ พาไปต่างจังหวัด รวมถึงพาไปต่างประเทศอะค่ะ เราจะเห็นว่าแม่มีความหวัง แล้วก็ทุกครั้งที่ไปโรงพยาบาลอะเขาจะเริ่มไม่ต่อต้านแล้ว เขาจะรู้ว่าการมาที่เนี่ยมันทำให้เขาอะจะแข็งแรงขึ้น และเขาสามารถออกไปใช้ชีวิตในสังคมแบบที่เคยพาไปได้ค่ะ ยกแผ่นรองออก ยก หนึ่งสองสาม
ได้จุ ได้
การที่ทั้งผู้ป่วยและญาติมีความรู้ที่ถูกต้องในการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยมีความสำคัญมากเลย
ไดโนเสาร์
โรคบางโรคมันไม่สามารถรักษาให้กลับมาหายดีดังเดิมได้ แต่เป้าหมายของการฟื้นฟูในผู้สูงอายุเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ทำให้ผู้ป่วยแล้วก็ญาติเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด แม้ว่าคนไข้ของเราคุณลลิตาจะไม่สามารถกลับมาเดินได้ดังเดิม แต่ว่าคนไข้สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับลูกได้ อยากจะไปเที่ยวไหนได้ไป อยากจะทานอะไรได้ทาน การที่เราจะต้องทำความเข้าใจ แล้วก็เป็นเสาหลักที่มั่นคงให้กับคนไข้เนี่ยก็จะมีความสำคัญมาก เพราะจะทำให้คนไข้เนี่ยมีความมั่นใจที่จะใช้ชีวิตต่อไปในสังคมได้ค่ะ
การดูแลแม่ค่ะ เราสามารถที่จะทำมันได้ยั่งยืนจริงๆ แล้วก็ยาวนานโดยที่เราไม่เครียด แต่สิ่งที่เตยเข้าใจอะค่ะ มันคือเข้าใจธรรมชาติ เข้าใจว่าเราทำดีที่สุดแล้ว เข้าใจว่าเราได้อยู่กับเขาในทุกๆนาทีที่มันเป็นเป็นมนุษย์ที่เกิดขึ้น และได้เห็นถึงความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้น แล้วในวันที่เขาจากลา เราก็จะแบบ จากลาด้วยความเข้าใจ แล้วสิ่งนี้ค่ะ มันทำให้ ไม่เป็นแผลในใจ ไม่มีความรู้สึกว่าโหยังไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะเราเราได้ทำไปหมดแล้ว เป็นความรู้สึกที่ เราสามารถดูแลแม่ได้ ดูแลตัวเองได้ ดูแลใจแม่ได้ ดูแลใจตัวเองได้ค่ะ
กำลังใจ จากใจน้อง